สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิทยาศาสตร์ต่อจากคาบที่แล้วกันค่ะ ซึ่งคาบที่แล้วนักเรียนได้เรียนเรื่องอาหารและพลังงานที่เหมาะสมกับเพศและวัยไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เราจะมาต่อเรื่อง หลักโภชนบัญญัติ เก้า ข้อค่ะ เดี๋ยวเราจะเรียนต่ออีกแค่ สอง สไลด์นะคะ เราก็จะจบเรื่องอาหาร สารอาหาร และพลังงานของสารอาหารที่เหมาะสมกับเพศและวัยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะนักเรียน เรามาดูหลักโภชนบัญญัติทั้ง เก้า ข้อกันเลยค่ะ โภชนบัญญัตินะคะก็คือข้อแนะนำในการรับประทานอาหารให้ถูกต้องตามหลักโภชนาการ ซึ่งจะมีด้วยกัน เก้า ข้อนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งค่ะ กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ แต่ละหมู่ให้หลากหลาย และหมั่นดูแลน้ำหนักตัว สอง กินข้าวเป็นหลักสลับกับอาหารประเภทแป้งบางมื้อ สาม กินพืชผักให้มาก และกินผลไม้เป็นประจำ สี่ กินปลา เนื้อสัตว์ไม่ติดมัน ไข่และถั่วเมล็ดแห้งเป็นประจำ ห้า ดื่มนมให้เหมาะสมตามวัย หก กินอาหารที่มีไขมันแต่พอสมควร เจ็ด หลีกเลี่ยงการกินอาหารที่หวานจัดและเค็มจัด แปด กินอาหารที่สะอาดปราศจากการปนเปื้อน สุดท้ายค่ะ งดหรือลดเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ นี่ก็คือหลักโภชนบัญญัติทั้ง เก้า ข้อนะคะ ที่นักเรียนควรปฏิบัติตามในการเลือกรับประทานอาหารค่ะ คราวนี้เรามาสรุปเรื่องนี้กันนะคะ ว่าทำไมนักเรียนจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้ได้รับสารอาหารครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมกับเพศและวัยของตนเอง อ่ะเด็กๆลองตอบดู เรามาดูกันค่ะว่าเพราะอะไร เพราะหนึ่งค่ะ อาหารช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต สอง อาหารช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและมีสุขภาพดี สุดท้ายค่ะ อาหารช่วยให้พลังงานแก่ร่างกายในการทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ อ่าเราก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องอาหารสารอาหารและพลังงานที่เหมาะสมกับเพศและวัยนะคะ คราวนี้นักเรียนมาลองทำใบงาน ใบงานชุดนี้ค่ะครูอ้อมยังไม่ได้แจกไปนะ แต่ให้นักเรียนเตรียมกระดาษ เอ สี่ เพื่อที่นักเรียนนะคะจะมาสรุปความรู้ในรูปแบบแผนผังความคิดนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะมีหัวข้อให้นักเรียนก็จดตามเลยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็เป็นหัวข้อนะคะที่คุณครูให้นักเรียนสรุปความรู้เรื่องอาหาร สารอาหาร และพลังงานในรูปแบบแผนผังความคิดนั่นเองค่ะ นักเรียนก็นำกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วให้นักเรียนเขียนหัวข้อตรงกลางก็คืออาหาร สารอาหาร และพลังงาน แล้วก็ให้นักเรียนค่ะ โยงเส้นไปเลยอ่าที่คุณครูให้ทำนั่นก็คืออาหารคืออะไร นักเรียนก็เติมเลยนะคะ หาความรู้จากในหนังสือเรียนได้เลยค่ะ ต่อไปสารอาหารแบ่งเป็นกี่ประเภทอะไรบ้างอ่ะเช่น นักเรียนว่ากี่ประเภทอ่ะหกประเภทมีอะไรบ้าง นักเรียนก็เติมไปอ่านักเรียนก็ทำให้ครบทุกหัวข้อเลยนะคะ คราวนี้ค่ะอ่าหัวข้อสุดท้ายก็คือประโยชน์ของสารอาหาร ให้นักเรียนเติมไปเลยค่ะ ว่าประโยชน์ของโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เกลือแร่ ไขมัน มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนเติมสัก หนึ่งถึงสอง ข้อก็ได้ค่ะ เติมสั้นๆ โอเค สำหรับเรื่องอาหาร สารอาหาร และพลังงาน ก็จบไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้ค่ะ เรามาดูเรื่องต่อไปที่นักเรียนต้องเรียนนะคะ นั่นก็คือเรื่องของระบบย่อยอาหารค่ะ ระบบย่อยอาหาร เราทานอาหารไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้มันต้องมีระบบของร่างกาย ก็คือระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยอาหาร พูดง่ายๆก็คือการทำให้สารอาหารที่มีโมเลกุลขนาดใหญ่ ให้มีโมเลกุลหรือขนาดที่เล็กลง เพื่อที่ร่างกายของเราอะค่ะ สามารถนำอาหารเนี่ยค่ะ ไปดูดซึมเข้าสู่หลอดเลือด แล้วก็นำอาหารเหล่านี้ค่ะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย โอเค คราวนี้ค่ะ เรามาดู การย่อยอาหารมีกี่ประเภทกันบ้างนะคะสำหรับการย่อยอาหารเนี่ยค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง การย่อยอาหารแบบเชิงกลค่ะ ซึ่งการย่อยอาหารแบบเชิงกลนี้นะคะ เป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์ค่ะ บางคนสงสัยว่าเอนไซม์คืออะไร เอนไซม์ก็คือกลุ่มของโปรตีนนะคะ ที่ทำหน้าที่เร่งอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนั่นเอง ซึ่งการย่อยเชิงกลเนี่ยค่ะ จะไม่ใช้เอนไซม์ เช่น การเคี้ยวอาหารในปาก การบีบตัวคลายตัวของทางเดินอาหาร หรือว่าหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กค่ะ ต่อไป การย่อยอาหารแบบที่สอง นั่นก็คือการย่อยอาหารเชิงเคมีค่ะ ซึ่งการย่อยอาหารเชิงเคมีเนี่ยค่ะ จะเป็นการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์ย่อยสลายสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ซึ่งจะพบได้ที่บริเวณปาก กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กค่ะ เรารู้การย่อยอาหารว่ามีกี่แบบไปแล้วใช่ไหมคะ คราวนี้เรามาดูอวัยวะที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหารกันบ้างค่ะ นี่นะคะก็คืออวัยวะที่เป็นทางเดินอาหาร และอวัยวะที่ช่วยสร้างน้ำดีและเอนไซม์สำหรับการย่อยอาหารค่ะ ก็จะได้แก่ปาก ซึ่งในปากก็จะมีฟัน ลิ้น ต่อมน้ำลาย ต่อไปนะคะอ่าพอปากเสร็จแล้วค่ะนี่อ่าหลอดยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะเรียกว่าหลอดอาหาร หลอดอาหารจะเชื่อมติดกับกระเพาะอาหาร ต่อไปลำไส้ใหญ่ค่ะ ลำไส้เล็ก ทวารหนัก อ่ะคราวนี้เรามาดูตับค่ะ ตับจะทำหน้าที่สร้างเอนไซม์ค่ะ โอ้ยขอโทษนะคะครูพูดผิด ตับจะทำหน้าที่สร้างน้ำดี ซึ่งน้ำดีอะค่ะ จะไม่ใช่เอนไซม์นะ เพราะว่าเอนไซม์อะค่ะ จะต้องมีองค์ประกอบของโปรตีน แต่ว่าน้ำดีส่วนมากจะเป็นพวกน้ำเกลือ น้ำดีก็เลยจัดเป็นไม่ใช่เอนไซม์นั่นเอง ซึ่งน้ำดีจะถูกสร้างที่ที่ตับนะคะ ส่วนอีกอันนึงค่ะ นั่นก็คือตับอ่อนค่ะ ตับอ่อนเนี่ยค่ะ จะสร้างเอนไซม์สร้างหรือน้ำย่อยนั่นแหละ ตับอ่อนจะสร้างเอนไซม์แล้วส่งไปยังลำไส้เล็ก เพื่อที่ลำไส้เล็กอะค่ะ จะช่วยในกระบวนการย่อยอาหาร โอเค คราวนี้ เรามาดูขั้นตอนการทำงานร่วมกันของอวัยวะต่างๆในระบบย่อยอาหารนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปภายในปากแล้ว ฟันก็จะเคี้ยวอาหาร ลิ้นก็จะช่วยคลุกเคล้า แล้วก็ต่อมน้ำลายค่ะ ก็จะขับน้ำลายที่มีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเอนไซม์อะไมเลสออกมาย่อยสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตค่ะ อ่ะพอเราเคี้ยวอาหารเสร็จแล้วในปากเสร็จแล้วค่ะ คราวนี้เมื่ออาหารเริ่มเคลื่อนที่ผ่านคอหอยเข้าสู่หลอดอาหาร กล้ามเนื้อหลอดอาหารจะหดและคลายตัว เพื่อบีบให้อาหารเคลื่อนที่ไปยังกระเพาะอาหาร เห็นไหมคะ หลอดอาหารจะเริ่มบีบคลายตัวเพื่อจะดันก้อนอาหารเนี่ยค่ะ ลงไปสู่กระเพาะอาหารนั่นเอง กระเพาะอาหาร กล้ามเนื้อกระเพาะอาหารนะคะ จะหดและคลายตัวเพื่อคลุกเคล้าอาหาร และจะผลิตเอนไซม์ที่ชื่อว่าเอนไซม์เปปซินออกมาย่อยอาหารประเภทโปรตีนให้มีขนาดเล็กลง แล้วส่งต่อไปยังลำไส้เล็กค่ะ ซึ่ง ในกระเพาะอาหารนะคะ นอกจากจะมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเปปซินแล้ว ที่ใช้ย่อยโปรตีนทั่วๆไปนะคะ แล้วในกระเพาะอาหารค่ะ ยังมีเอนไซม์ที่ชื่อว่าเรนินค่ะ ซึ่งเอนไซม์ที่ชื่อว่าเรนินเนี่ยค่ะ จะทำหน้าที่ย่อย <coughs> ย่อยโปรตีนในน้ำนมนะคะ สรุปก็คือในกระเพาะอาหารจะมีการย่อยอาหารก็คือการย่อยอาหารประเภทโปรตีนนั่นเองค่ะ ต่อไป ลำไส้เล็กรับน้ำดีที่ส่งมาจากตับ เอนไซม์จากตับอ่อน และเอนไซม์ที่ผลิตขึ้นที่ลำไส้เล็กเองเพื่อย่อยอาหารทุกประเภท ให้มีขนาดเล็ก จนเซลล์สามารถดูดซึมผ่านผนังลำไส้เล็ก เข้าสู่กระแสเลือด ส่งไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย คราวนี้ค่ะ พอผ่านกระบวนการย่อยทุกอย่างไปแล้ว เรามาดูกากอาหารที่เหลือนะคะ จากการย่อย และส่วนที่ย่อยไม่ได้ก็จะถูกส่งไปยัง ลำไส้ใหญ่ ซึ่งจะทำหน้าที่ดูดน้ำ วิตามิน และเกลือแร่บางส่วน กลับเข้าสู่ร่างกาย ส่วนกากอาหารค่ะ ก็จะถูกขับถ่ายเป็นอุจจาระออกจากร่างกายผ่านทวารหนักนั่นเอง เดี๋ยวครูมีคลิปวิดีโอค่ะ ให้นักเรียนดูเพื่อที่นักเรียนจะเข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็จบไปแล้วนะคะ คราวหน้า อ่าคาบหน้านะคะ เราก็อ่าเดี๋ยวครูอ้อมฝากให้นักเรียนไปทำแบบวัดวิทยาศาสตร์หน้าที่เก้านะคะ คาบหน้าให้นักเรียนไปอ่านล่วงหน้าอวัยวะต่างๆที่เป็นทางเดินของอาหารนะคะ คาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องหน้าที่ของอวัยวะต่างๆในส่วนที่เป็นทางเดินของอาหารค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบวิชาวิทยาศาสตร์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ